จากนิวโรนัลดินโญ่ผู้มาพร้อมพรสวรรค์ระดับพระเจ้า สู่ชายที่โดนโลกฟุตบอลลืม เพราะวินัยที่ไม่มีและการใช้ชีวิตที่ย่ำแย่ เขาเคยเป็นแชมป์ UCL เคยเล่นให้แมนยูชุดทอง แต่สุดท้ายกลับถูกล้อว่า กินจุ วิ่งช้า ขี้เกียจซ้อม เขาคือภาพสะท้อนของพรสวรรค์ที่ถูกทำลายด้วยน้ำมือตัวเอง แล้วพรสวรรค์จะไปได้ไกลแค่ไหน ถ้าขาดวินัยและความหิวกระหาย ชะตาของเขาคือบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดบทหนึ่งในวงการฟุตบอลโลก สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวที่โคตรเข้มข้น โคตรดาร์ก โคตรน่าเศร้า และโคตรน่าเสียดายที่สุด ของนักฟุตบอลที่ครั้งหนึ่ง เคยถูกโลกฟุตบอลจับตามองว่า คือนิวโรนัลดินโญ่ผู้ที่มาพร้อมพรสวรรค์ระดับพระเจ้า เทคนิคที่แพรวๆ รอยยิ้มที่สดใส และความสามารถในการร่ายมนต์ลูกหนังให้เป็นศิลปะ เขาคือ อันแดร์สัน อดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ผู้ซึ่งชีวิตค้าแข้งของเขาเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดบทหนึ่งว่า พรสวรรค์อันมหาศาลมิได้การันตีความสำเร็จ หากขาดซึ่งวินัย ความมุ่งมั่น และการควบคุมตัวเอง บทที่ 1 กำเนิดนิวโรนัลดินโญ่แสงสว่างจ้าที่เจิดจรัส และคำทำนายแห่งอนาคต วัยเด็กที่ยากลำบาก จุดเริ่มต้นของเพชรดิบจากบราซิล อันแดร์สัน ลุยส์ เดอาเบรอู โอลิไวรา หรือที่รู้จักกันในนามอันแดร์สัน เกิดเมื่อวันที่ 13 เมษายน 1988 ที่เมืองปอร์โตอาเลเกร ประเทศบราซิล เช่นเดียวกับนักฟุตบอลบราซิลหลายคน ชีวิตวัยเด็กของเขามิได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก แต่พรสวรรค์กับลูกฟุตบอลนั้นโดดเด่นมาแต่เด็ก ด้วยทักษะการเลี้ยงบอลที่หาตัวจับยาก การควบคุมบอลที่เหลือเชื่อ และไหวพริบในการเล่นที่เกินวัย เขาก้าวเข้าสู่เส้นทางฟุตบอลกับสโมสรเกรมิโอ ซึ่งเป็นสโมสรเดียวกับที่โรนัลดินโญ่แจ้งเกิด สู่โปรตุเกส การพิสูจน์ตัวเองในยุโรป พรสวรรค์ของอันแดร์สันไปเข้าตาแมวมองของยุโรปอย่างรวดเร็ว และในปี 2006 เขาก็ได้ย้ายมาร่วมทีมปอร์โต สโมสรยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสในวัยเพียง 18 ปี การปรับตัวเข้ากับฟุตบอลยุโรปไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยทักษะอันยอดเยี่ยมของเขาทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของปอร์โตได้อย่างรวดเร็ว ความสำเร็จกับปอร์โต ที่นี่อันแดร์สันได้พิสูจน์ตัวเองอย่างแท้จริง เขาช่วยให้ปอร์โตคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสได้2สมัยติดต่อกัน คือปี 2007 และ 2008 และยังเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แม้จะยังเป็นดาวรุ่ง แต่ความสามารถของเขาโดดเด่น จนได้รับรางวัล Golden Boy รางวัลที่มอบให้กับนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมที่สุดในยุโรป ซึ่งนักเตะที่เคยได้รับรางวัลนี้ก็คือลีโอเนล เมสซี่ การได้รับรางวัลนี้ตอกย้ำถึงศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของเขาในตอนนั้น
นิวโรนัลดินโญ่คำทำนายที่โลกต่างจับจ้อง ด้วยลีลาการเล่นที่คล้ายคลึงกับโรนัลดินโญ่ทั้งการเลี้ยงบอล การผ่านบอล การสร้างสรรค์เกม และรอยยิ้มที่มักจะปรากฏอยู่บนใบหน้าทำให้สื่อมวลชนและแฟนบอลทั่วโลกต่างขนานนามเขาว่านิวโรนัลดินโญ่นี่คือคำทำนายที่ยิ่งใหญ่และความคาดหวังที่พุ่งทะยานสู่ขีดสุด เขาถูกมองว่าเป็นอนาคตของฟุตบอลบราซิล และเป็นเพลย์เมเกอร์ที่จะมาสร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลยุโรป และแน่นอน ทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็ไม่พลาดที่จะคว้าตัวเขา บทที่ 2 ความฝันที่เป็นจริง สู่วังวนแห่งการทรยศ ยุคทองที่เริ่มผุพัง ย่างก้าวสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดภายใต้ปีกเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ในปี 2007 แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ตำนานผู้จัดการทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องการปั้นดาวรุ่ง ได้ทุ่มเงินถึง 20 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอันแดร์สันมาร่วมทีม นี่คือการเซ็นสัญญาที่สำคัญ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของเซอร์อเล็กซ์ในพรสวรรค์ของเขา แฟนบอลแมนยูต่างตื่นเต้นที่จะได้เห็นนิวโรนัลดินโญ่ในสีเสื้อปีศาจแดง ฤดูกาลแรกที่สดใส ความหวังที่กำลังเบ่งบาน อันแดร์สันเริ่มต้นฤดูกาลแรกกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้อย่างน่าประทับใจ เขาแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเป็นกองกลางที่ครบเครื่อง ทั้งการแย่งบอล การเชื่อมเกม และการสร้างสรรค์เกมรุก เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดประวัติศาสตร์ ที่คว้าดับเบิลแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล 2007 ถึง 2008 แม้จะยังเป็นตัวหมุนเวียน แต่ผลงานของเขาถือว่าเกินคาดสำหรับนักเตะดาวรุ่งที่เพิ่งย้ายมา แฟนบอลเริ่มฝันถึงยุคทองที่อันแดร์สันจะก้าวขึ้นมาเป็นหัวใจของทีม
รอยร้าวแรก เมื่อพรสวรรค์เริ่มถูกกัดกิน หลังจากฤดูกาลแรกที่ประสบความสำเร็จ อันแดร์สันเริ่มแสดงให้เห็นถึง รอยร้าวที่จะนำไปสู่หายนะในอนาคต น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น สัญญาณแรกของความขี้เกียจ สิ่งแรกที่สังเกตได้ชัดคือน้ำหนักตัวของอันแดร์สันที่เริ่มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากนักเตะที่มีความคล่องตัวและปราดเปรียว เขากลายเป็นนักเตะที่ดูอืดอาดและฟิตไม่เต็มร้อยอยู่เสมอ การที่นักเตะอาชีพปล่อยให้ร่างกายไม่สมบูรณ์ คือสัญญาณแรกของการขาดวินัยและความไม่เป็นมืออาชีพ การฝึกซ้อมที่ไม่เต็มที่ มีข่าวลือเล็ดลอดออกมาว่า อันแดร์สันไม่ได้ทุ่มเทกับการฝึกซ้อมมากพอ เขาแสดงออกถึงความไม่กระตือรือร้น และความขี้เกียจในการพัฒนาตนเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไม่เคยยอมรับได้เลย วิถีชีวิตนอกสนาม แสงสีที่กลืนกินอนาคต นอกสนามฟุตบอล ชีวิตของอันแดร์สันเริ่มเข้าสู่วังวนแห่งความมัวเมา ติดปาร์ตี้หนัก มีรายงานข่าวและภาพถ่ายหลุดออกมาอยู่บ่อยครั้งว่า อันแดร์สันติดปาร์ตี้อย่างหนัก เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในสถานบันเทิงยามค่ำคืน ดื่มสุรา และไม่ดูแลสุขภาพร่างกายให้พร้อมสำหรับการแข่งขันระดับสูง ขาดวินัยในการใช้ชีวิต การนอนดึก การกินอาหารที่ไม่เหมาะสม และการขาดการพักผ่อนที่เพียงพอ ส่งผลโดยตรงต่อสภาพร่างกายและฟอร์มการเล่นของเขา จากนักเตะที่ควรจะพัฒนาไปสู่จุดสูงสุด เขากลับถอยหลังลงคลองอย่างรวดเร็ว การเมินเฉยต่อคำเตือน เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและทีมงานโค้ชพยายามที่จะตักเตือนและให้คำแนะนำกับอันแดร์สันหลายครั้ง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจและยังคงใช้ชีวิตในแบบเดิมๆ การที่นักเตะไม่เชื่อฟังโค้ชผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลก คือการทรยศต่อความไว้วางใจที่ได้รับ คำสาปอาการบาดเจ็บ คำสาปอาการบาดเจ็บที่มาจากการขาดวินัย แม้จะไม่ได้เป็นนักเตะที่บาดเจ็บหนักเท่าแจ็ควิลเชียร์หรือแดเนียลสเตอริช แต่อาการบาดเจ็บของอันแดร์สันมักจะมาจากที่ร่างกายไม่ฟิตสมบูรณ์ และการไม่ดูแลตนเอง อาการบาดเจ็บเล็กๆ น้อยๆ กลายเป็นเรื้อรัง และทำให้เขาต้องพลาดการลงสนามบ่อยครั้ง มันคือผลพวงจากการใช้ชีวิตที่ขาดวินัย
บทที่ 3 การล่มสลาย จากความหวังสู่ตัวตลก จุดจบที่น่าอัปยศ ยุคหลังเฟอร์กูสัน ความหวังสุดท้ายที่พังทลาย หลังจากการวางมือของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน อันแดร์สันก็ไม่สามารถกลับมาอยู่ในฟอร์มเก่งได้อีกเลย เดวิด มอยส์ และหลุยส์ฟานเกา ผู้จัดการทีมคนใหม่ๆ พยายามที่จะให้โอกาสเขา แต่ปัญหาเดิมๆก็ยังคงอยู่ ทั้งเรื่องน้ำหนักตัวที่เกินมาตรฐาน และทัศนคติที่ไม่เป็นมืออาชีพ เขาถูกลดบทบาทลงเรื่อยๆ จนกลายเป็นส่วนเกินของทีมโดยสมบูรณ์ ความอ้วนที่กลายเป็นมีม น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ของอันแดร์สัน กลายเป็นเรื่องตลกและเป็นมีมในหมู่แฟนบอล ภาพของเขาที่ดูอ้วนท้วนเกินกว่าจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แพร่กระจายไปทั่วอินเทอร์เน็ต นี่คือการตอกย้ำถึงความล้มเหลวในการดูแลตัวเอง และเป็นสัญลักษณ์ของความพังพินาศที่กำลังจะมาถึง การย้ายทีมแบบยืมตัว ความพยายามที่ไร้ผล เมื่อไม่สามารถอยู่ในแผนการทำทีมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้ อันแดร์สันก็ถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับสโมสรอื่น เพื่อหวังจะได้โอกาสฟื้นฟูฟอร์ม ฟิออเรนติน่า อิตาลี ในปี 2014 เขาย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับฟิออเรนติน่าในเซเรีย แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เขาลงเล่นได้ไม่กี่นัด และทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจ ช่วงเวลาที่ไร้ความหมาย การย้ายทีมแบบยืมตัวเหล่านี้ ตอกย้ำสถานะของเขาในฐานะนักเตะที่กำลังถอยหลังลงคลอง จุดจบที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด การจากไปที่เงียบงัน ในที่สุด ช่วงเวลาของอันแดร์สันกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็มาถึงจุดจบ ในปี 2015 เขาถูกปล่อยตัวกลับบราซิล ไปร่วมทีมอินเตอร์เนชั่นแนลโดยไม่มีค่าตัว การจากไปที่ไร้แสงสี การจากไปของเขาเป็นไปอย่างเงียบงันและไร้ซึ่งความอาลัยอาวรณ์จากแฟนบอล แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับตอนที่เขาย้ายเข้ามา นิวโรนัลดินโญ่ที่เคยถูกคาดหวังว่าจะมาสร้างตำนาน กลับกลายเป็นเพียงความผิดหวังครั้งใหญ่ และเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ล้มเหลวที่สุดของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด
บทที่ 4 การร่อนเร่พเนจร สู่การล่มสลายที่สมบูรณ์แบบ บทสรุปที่น่าเจ็บปวด การกลับบ้านที่บราซิล ความหวังที่จะฟื้นคืนชีพ เมื่อกลับไปเล่นที่บราซิลกับอินเตอร์นาซิอองนาน แฟนบอลหลายคนหวังว่า เขาจะสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ เพราะเขาจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคย ปัญหาเดิมๆที่ตามหลอกหลอน แต่แล้วปัญหาเดิมๆก็ยังคงตามหลอกหลอนเขา น้ำหนักตัวที่ยังคงเกินมาตรฐาน อาการบาดเจ็บเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และที่สำคัญคือ ทัศนคติที่ไม่เปลี่ยนแปลง เขาไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้ และมีปัญหาเรื่องความฟิตอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์สูดออกซิเจน เหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดในช่วงนี้คือ ในการแข่งขันโคปาลิเบอร์ตาโดเลส ที่อินเตอร์นาซิอองนาน พบกับเดอะสตรองเกสในโบลิเวีย อันแดร์สันถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ครึ่งแรก และถูกจับภาพได้ขณะที่สูดออกซิเจนจากถัง เพื่อช่วยในการหายใจจากผลกระทบของความสูง ภาพนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความไม่ฟิตของเขา และเป็นการตอกย้ำถึงสภาพร่างกายที่ย่ำแย่ของเขาในเวลานั้น การร่อนเร่ในลีกรองและจุดจบที่ไร้แสงสี หลังจากอินเตอร์นาซิอองนาน อันแดร์สันก็พยายามที่จะหาทีมเล่นต่อไป เขาเดินทางไปเล่นในลีกรองของบราซิลกับสโมสรต่างๆ เช่น คอริติบา และอาดาเวคลา การหายไปจากวงการฟุตบอลระดับสูง ช่วงเวลาเหล่านี้คือการที่เขาค่อยๆหายไปจากวงการฟุตบอลระดับสูงโดยสมบูรณ์ จากนักเตะที่เคยเล่นต่อหน้าแฟนบอลเรือนแสนในแชมเปี้ยนส์ลีก เขากลายเป็นนักเตะที่เล่นในลีกที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก ประกาศแขวนสตั๊ดในวัย 31 ปี ในปี 2020 อันแดร์สัน ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการด้วยวัยเพียง 31 ปี เป็นการจบชีวิตค้าแข้งที่น่าเสียดายและไร้แสงสีที่สุด สำหรับนักเตะที่เคยได้รับฉายาว่า นิวโรนัลดินโญ่ เขาไม่ได้จากไปในฐานะตำนานที่โลกจดจำ แต่จากไปด้วยคำถามที่ค้างคาใจแฟนบอลว่า ทำไม และอะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาไปไม่ถึงฝัน
บทที่ 5 บทสรุป มรดกแห่งความล้มเหลว และคำเตือนอันเจ็บปวด สาเหตุหลักแห่งความพังพินาศ เรื่องราวของอันแดร์สัน เป็นบทเรียนที่ซับซ้อน แต่สาเหตุหลักๆ ของความล้มเหลวของเขา สามารถสรุปได้ดังนี้ ความขี้เกียจและขาดวินัย นี่คือฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าอาชีพของเขา การไม่ดูแลร่างกาย การไม่ทุ่มเทกับการฝึกซ้อม และการปล่อยปละละเลยตัวเอง คือสิ่งที่ทำลายพรสวรรค์ของเขาไปทีละน้อย วิถีชีวิตนอกสนามที่ไร้การควบคุม การติดปาร์ตี้หนัก การดื่มสุรา และการใช้ชีวิตที่ไม่เป็นมืออาชีพ คือเชื้อเพลิงที่เร่งให้ความพังพินาศมาถึงเร็วขึ้น สภาพจิตใจที่อ่อนแอหรือ อาจเป็นไปได้ว่า อันแดร์สันไม่สามารถรับมือกับความคาดหวังอันมหาศาลที่ได้รับตั้งแต่เด็กได้ การที่ไม่ได้เป็นตัวหลักอย่างสม่ำเสมอในบางช่วง อาจทำให้เขารู้สึกท้อแท้และละทิ้งวินัยไป การปรับตัวที่ไม่สมบูรณ์ แม้จะเล่นในยุโรปหลายปี แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถปรับตัวเข้ากับมาตรฐานวินัย และฟุตบอลระดับสูงได้อย่างแท้จริง มรดกที่อันแดร์สันทิ้งไว้ อันแดร์สันไม่ได้ทิ้งมรดกเป็นถ้วยแชมป์มากมาย ในฐานะตัวหลัก หรือเป็นสถิติการทำประตูที่น่าจดจำ แต่เขาทิ้งมรดกที่เป็นคำเตือนอันเจ็บปวดไว้ให้กับนักฟุตบอลรุ่นหลัง คำเตือนสำหรับพรสวรรค์ เรื่องราวของเขาคือคำเตือนว่า พรสวรรค์อย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะพาคุณไปถึงจุดสูงสุดในโลกฟุตบอล คุณต้องมีวินัย ความมุ่งมั่น และความแข็งแกร่งทั้งจิตใจ ที่จะต่อสู้กับสิ่งยั่วยุ คำเตือนสำหรับสโมสรและโค้ช มันคือคำถามว่า สโมสรและโค้ชสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ เพื่อช่วยนักเตะที่มีปัญหาทางวินัยหรือไม่ หรือบางครั้ง พรสวรรค์บางอย่างก็ยากเกินจะควบคุม